ฉันนะคะก็ต้องขอเชิญค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเริ่มกันจากการโชว์ของของตำแหน่งวิชาการนั่นเองค่ะ และดิฉันก็ต้องขอเชิญผู้ลงสมัครตำแหน่งวิชาการหมายเลขหนึ่งนางสาวพิรดาภรใบสุใบยูซบค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง สามสี่ห้า ค่ะ ขอเชิญค่ะ ค่ะผู้ลงสมัครนะคะจะสามารถเริ่มการโชว์ของได้นะคะ หลังจากที่ได้ยินสัญญาณคำว่าเริ่มจับเวลา และต้องหยุดการโชว์ของเมื่อได้ยินสัญญาณคำว่าหยุดจับเวลานะคะ ค่ะโดยที่โจทย์ที่ผู้สมัครตำแหน่งวิชาการได้ค่ะมีดังนี้ หากผู้สมัครได้รับการเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการ ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านวิชาการของนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาอย่างไรบ้าง หนึ่ง ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาโครงการรุ่นรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง และโครงการ Study Buddy ควบคู่กันอย่างไร ให้สามารถเข้าถึงครอบคลุม และส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาทุกระดับชั้น ต้องนำเสนออย่างน้อย สาม แนวทาง พร้อมทั้งอภิปรายแนวทางเหล่านั้นอย่างละเอียด
และ สอง ผู้สมัครจะสร้างโครงการวิชาการใหม่ให้เกิดขึ้นหรือไม่ หากมีให้ผู้สมัครอธิบายรายละเอียดของโครงการวิชาการ พร้อมระบุวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินโครงการ พร้อมนำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพโดยสังเขปค่ะ
ค่ะผู้ลงสมัครนะคะมีระยะเวลาในการนำเสนอนำเสนอทั้งหมด สาม นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิราพรประยุซบเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง สามสี่ห้า สายการเรียนภาษาภาษาญี่ปุ่นค่ะ โดยดิฉันนะคะเป็นผู้ลงผู้สมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการหมายเลขที่ หนึ่ง นั่นเองค่ะ โดยก่อนที่เราจะมาเริ่มสไลด์กันนะคะ ก็อยากจะขอเท้าความถึงประสบการณ์โดยส่วนตัวของเรากันก่อนเลย โดยเราเนี่ยได้เคยมีโอกาสนะคะ เข้าร่วมโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องมาก่อน และเราก็มองว่าเออโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีนะคะ เราเล็งเห็นถึงช่องโหว่บางอย่างในการเข้าถึงนักเรียนทั้งโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีไอเดียริเริ่มนะคะ ที่จะนำ marketing strategy นะคะ หรือว่ากลยุทธ์ทางการตลาดที่สามารถ sum up ได้เป็น ซี ทรี ในการเข้ามาช่วยปรับแก้แล้วก็พัฒนาโครงการของพวกเราค่ะ โดย C แรกเป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนอะเราจะผลักดันนะคะให้มีการจัดตั้งโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง ไม่เพียงแต่ในช่วงของ summative แต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่ารวมไปถึงในช่วงของ final ด้วยค่ะ ที่ต่อมาคือ convenience นะคะ เราจะรวบโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องแล้วก็ study buddy เข้าไว้ด้วยกัน โดยจะจัดทำเป็นเว็บไซต์นะคะที่สามารถเข้าถึงทั้งสองโครงการนี้ได้ โดยจุดประสงค์ของอาในข้อนี้นะคะ ก็เพื่อความสะดวกสบาย การเข้าถึงที่ง่ายขึ้น แล้วก็การเพิ่ม flow ในการทำงานโดยใช้ สอง โครงการนี้เป็นตัวช่วยในการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะอ่าเรายังได้คิดถึงกลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งขึ้นมา ซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะมีประโยชน์กับฝ่ายของวิชาการแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่ายังมีผลประโยชน์กับอาองค์กรต่างๆของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเราสนับสนุนนะคะให้มีการทำจัดทำเป็นลิงก์นะคะ รวบรวม ไอ จี ขององค์กรต่างๆ ในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเอาไว้ โดยเราจะจัดทำเป็น Linktree นะคะ แปะไว้ที่ bio ของ ไอ จี ที ยู เอส ซี เพื่อนๆเนี่ยเวลาที่จะต้องการหา ไอ จี ขององค์กรไหนก็สามารถเข้าไปค้นหาได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีการแนบลิงก์ feedback เพื่อให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำงานของพวกเราด้วยได้นั่นเองค่ะ ที่ต่อมาคือ communication นะคะ เราจะผลักดันให้มีการประชาสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่ผ่าน ไอ จี ไม่เพียงแต่ผ่าน Instagram อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงผ่าน Intercom แล้วก็ Open Chat ต่างๆ ด้วยค่ะ โดยโครงการที่เราได้ริเริ่มคิดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือโครงการเอาสรุปมาแลกที่นี่รับฟรีของรางวัล ซึ่งเป็นโครงการที่ทำร่วมกับ Study Buddy นะคะ โครงการนี้เนี่ย process ก็ง่ายๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะเอาเอาสรุปของตัวเองมาแลกกับทาง Study Buddy ก็จะได้เป็นใบสะสมแต้มไปนะคะ และเมื่อสะสมแต้มครบแล้วก็จะมีรางวัลของมีของรางวัลพิเศษจากทางกนสามารถแลกไปได้เลยนั่นเองค่ะ ซึ่งของรางวัลนะคะก็จะมีตั้งแต่พวกขนมเล็กน้อยๆแล้วก็ไปจนถึงเออของใช้จิปาถะนั่นเองค่ะ และโครงการสุดท้ายนะคะนั่นก็คือโครงการที่เราจะจัดตั้ง Open Chat นะคะที่รวบรวมแหล่งล่าเกียรติบัตรเอ่อแนะนำทุนนะคะแล้วก็จัดแนะแนวทางการศึกษาต่อมหาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะไม่เพียงแต่เอ่อเหมาะสมสำหรับพี่ม หก อย่างเดียว แต่ว่าน้องๆม สี่ แล้วก็พี่ม ห้า เนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็จบการนำเสนอไปแล้วนะคะ ก็ฝากเบอร์หนึ่งไว้ในใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
หยุดจับเวลาค่ะ
ขอขอบคุณหมายเลขหนึ่งนางสาวพิรดาภร ใบยูซบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องสามสี่ห้าค่ะ และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการโชว์ของของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการ หมายเลขสองนางสาวกชพร นิตมร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ห้องเก้าสามหกค่ะ
ค่ะผู้สมัครนะคะจะสามารถเริ่มการโชว์ของหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณว่าเริ่มจับเวลาและต้องหยุดการโชว์ของหลังจากได้ยินเสียงสัญญาณว่าหยุดจับเวลาค่ะ โดยการโชว์ของในตำแหน่งวิชาการค่ะมีโจทย์ดังนี้ หากผู้สมัครได้รับการเลือกตั้งให้เป็นคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการ ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านวิชาการของนักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee อย่างไรบ้าง หนึ่ง ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง และโครงการ Study Buddy ควบคู่กันอย่างไร ให้สามารถเข้าถึง ครอบคลุม และส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการนักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee ทุกระดับชั้น ผู้สมัครต้องนำเสนออย่างน้อย สาม แนวทาง พร้อมทั้งอภิปรายแนวทางเหล่านั้นอย่างละเอียดค่ะ
และ สอง ผู้สมัครจะสร้างโครงการวิชาการใหม่ให้เกิดขึ้นหรือไม่ หากมีให้ผู้สมัครอธิบายรายละเอียดของโครงการวิชาการ พร้อมระบุวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินโครงการ พร้อมนำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพโดยสังเขปค่ะ
ผู้ลงสมัครมีระยะเวลาในการนำเสนอทั้งหมด สาม นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจีน่า นางสาวกชพร นิรมรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ห้อง เก้าสามหก และนักเรียน Gifted English ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการเบอร์ สอง ค่ะ จากโจทย์ข้อแรกที่ดิฉันได้รับ ดิฉันมีแนวทางในการพัฒนาโครงการรุ่นเอ้ยโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง โดยเพิ่มวิธีการเรียนและเวลาการเรียนค่ะ เพราะที่ผ่านมามีการเรียนแค่สดแล้วก็ผ่านคลิปย้อนหลัง ดิฉันเลยจะมาเพิ่มอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าน Google Meet สำหรับนักเรียนที่ประสงค์จะเรียนตามเวลาจริง แต่ว่าไม่สามารถอยู่โรงเรียนเย็นได้ค่ะ มาถึงเวลาการเรียนค่ะ จากปีการศึกษาที่ผ่านมา ดิฉันสังเกตว่ามีนักเรียนที่อยากเรียน สอง วิชาแต่ว่าจัดขึ้นพร้อมกัน เลยจำเป็นที่ต้องเลือกแค่วิชาใดวิชาหนึ่ง ดิฉันเลยจะเพิ่มระยะเวลาของโครงการนี้ เพื่อที่จะวิชาจะได้ไม่ทับซ้อนกันค่ะ ส่วนแนวทางในการพัฒนาโครงการ Study Buddy นะคะ จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ Mock Test เป็นฟีเจอร์สำหรับการทำโจทย์หลังจากดูคลิป เพื่อที่จะให้นักเรียนทดสอบความเข้าใจของตัวเองหลังจากการดูคลิป แล้วก็นักเรียนจะทำจะทำตอบคำถามจากฟอร์มเป็นคล้ายๆ Google Form แล้วก็นักเรียนสามารถทราบคะแนนได้ทันที แล้วก็รู้ว่าข้อไหนตอบผิดตอบถูกหลังจากส่งคำตอบได้ทันทีค่ะ ฟีเจอร์นี้จะทำให้นักเรียนทุกคนลองคุ้นชินกับโจทย์แล้วก็ไม่ตื่นเต้นเวลาเข้าห้องสอบจริงค่ะ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะก็จะเป็นฟีเจอร์การเก็บคะแนน แล้วก็การแข่งขัน scoreboard ค่ะ ซึ่งเป็นนักเอยซึ่งนักเรียนจะสามารถสะสมคะแนนได้จากการดูคลิปติวแล้วก็การทำ mock test ถ้าทำ mock test ได้คะแนนเยอะ ก็จะสามารถสะสมคะแนนได้เยอะขึ้น แล้วก็นักเรียนสามารถเห็นคะแนนของตัวเองและลำดับของตัวเองผ่าน scoreboard ค่ะ ส่วนโจทย์ข้อที่ สอง นะคะ โครงการที่ดิฉันนำเสนอก็คือโครงการ Triam to English ค่ะ เป็นโครงการที่ส่งเสริมศักยภาพภาษาอังกฤษในให้แก่นักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee ค่ะ เพราะดิฉันเชื่อมั่นในโรงเรียน Triam Udom Student Committee ในการส่งเสริมทางด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นด้านวิทยาศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ฉันเลยอยากจะมาส่งเสริมด้านวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญเช่นกันค่ะ โดยโครงการนี้จะจัดโดยการหาคนติววิชาภาษาอังกฤษเนื้อหาที่ไม่ได้สอนในห้องเรียน เช่นทักษะการสื่อสาร การเขียน academic writing หรือว่าการฟัง โดยบุคลากรที่จะมาสอนจะเป็นรุ่นพี่จบเตรียมแล้ว อาจารย์หรือว่าคนในโรงเรียนที่มีความเอ้ยคนในโรงเรียนที่มีความสามารถในวิชานั้นค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คืออยากให้นักเรียนมีความรู้ในด้านวิชาภาษาอังกฤษให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทักษะที่นักเรียนเรียนก็สามารถนำไปสอบ ไอ เอล ที เอส หรือว่าสอบวัดระดับภาษาอังกฤษได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นโครงการเอ้ยเป็นขั้นตอนการดำเนินการคร่าวๆนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมของปี สองห้าหกเก้า ค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากจีน่าวิชาการเบอร์สอง การ์ตูนต้องดูดิสนีย์แต่ถ้าวิชาการที่ดีเลือกจีน่า จี อี เบอร์สองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสองนางสาวกชพรนิตมรค่ะ ค่ะและลำดับถัดไปค่ะ ขอเชิญผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งตำแหน่งวิชาการหมายเลขสามนางสาวฉันศินีชัยประสิทธิ์ผล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้อง เก้าสามหก ค่ะ ค่ะในการโชว์ผู้สมัครนะคะจะสามารถเริ่มการโชว์ของได้หลังจากได้ยินเสียงสัญญาณคำว่าเริ่มจับเวลาและต้องหยุดการโชว์ของหลังจากได้ยินสัญญาณคำว่าหยุดจับเวลาค่ะ และในการโชว์ของสำหรับตำแหน่งวิชาการมีโจทย์ดังนี้ค่ะ หากผู้สมัครได้รับการเลือกตั้งให้เป็นคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งวิชาการ ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ของนักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee อย่างไรบ้าง หนึ่ง ผู้สมัครจะมีแนวทางในการพัฒนาโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง และโครงการ Study Buddy ควบคู่กันอย่างไร ให้สามารถเข้าถึง ครอบคลุม และส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการนักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee ทุกระดับชั้น โดยผู้สมัครต้องนำเสนออย่างน้อย สาม แนวทาง พร้อมทั้งอภิปรายแนวทางเหล่านั้นอย่างละเอียดค่ะ
และ สอง ผู้สมัครจะสร้างโครงการวิชาการใหม่ให้เกิดขึ้นหรือไม่ หากมีให้ผู้สมัครอธิบายรายละเอียดของโครงการวิชาการ พร้อมระบุวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างดำเนินโครงการ พร้อมนำเสนอวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างมีประสิทธิภาพโดยสังเขปค่ะ
ค่ะผู้ลงสมัครมีระยะเวลาในการนำเสนอทั้งหมด สาม นาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสสวัสดีค่ะ ดิฉันมีนา นางสาวฉันศินีชัยประสิทธิ์ผล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ แผนการเรียนภาษาภาษาจีน ห้อง เก้าสามหก เป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ตำแหน่งวิชาการเบอร์ สาม ค่ะ โดยขอไปที่โจทย์แรกของเรากันก่อนนะคะ ซึ่งก็คือแนวทางในการพัฒนาโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องและโครงการ Study Buddy ค่ะ แนวทางแรกของเรานะคะ คือการคือการสำรวจปัญหาในแต่ละวิชาปรุงเอ่อเนื้อหาค่ะ โดยผ่านแบบฟอร์มสำหรับโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องเนี่ยคำตอบทั้งหมดจะถูกส่งให้พี่ติว เพื่อให้พี่ติวเนี่ยทำชี้ที่เน้นในจุดที่นักเรียนไม่เข้าใจค่ะ และสำหรับโครงการ Study Buddy คำตอบที่ได้ก็จะนำไปลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของคณะกรรมการนักเรียน เพื่อหานักเรียนที่มีความสามารถในวิชานั้นๆ มาออกแบบฝึกหัด โดยเน้นในส่วนที่เป็นปัญหาของนักเรียนค่ะ โดยนักเรียนที่เสียสละเวลามาออกแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะได้เกียรติบัตรไปด้วยค่ะ ถัดไปแนวทางที่สองนะคะ คือการสร้างฟอร์มรับสมัครพี่ติวโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้อง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะคะ ในฟอร์มจะมีการขอช่องทางการติดต่อต่างๆ และเมื่อถึงวันปิดรับสมัครพี่ติวเนี่ยเราจะเลือกพี่ติวโดยวัดจากความเร็วในการสมัครค่ะ โดยการประชาสัมพันธ์ในเรื่องการปิดรับสมัคร และการดึงเข้ากลุ่มไลน์เนี่ยก็จะผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ของคณะกรรมการนักเรียนค่ะ และแนวทางสุดท้ายนะคะ คือการใช้เกมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รับรางวัล และก็เป็นการกระตุ้นให้นักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยสำหรับโครงการรุ่นพี่ติวรุ่นน้องเนี่ยเราจะมีเกม Kahoot สั้นๆนะคะ เป็นแบบฝึกหัดทบทวนเนื้อหาที่เพิ่งเรียนไปในช่วงการติวแบบ onsite ค่ะสำหรับโครงการ Study Buddy เนี่ยเราจะมีการพัฒนาเว็บไซต์ให้มีฟีเจอร์เกมตอบคำถามแบบฝึกหัดที่มีระบบสะสมแต้ม และสามารถนำแต้มนั้นไปแลกเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆได้ค่ะนะคะจะเป็นโครงการทางด้านวิชาการใหม่ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนฟังค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมีชื่อว่าโครงการ Academic Skill Sharing Hub เป็นโครงการที่เราเนี่ยจะสร้างพื้นที่ออนไลน์สำหรับนักเรียน เพื่อแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ในสาขาวิชาต่างๆ ผ่านช่องทาง Open Chat Line และ Discord โดยนักเรียนที่มีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลข่าวสารอยากจะแชร์ร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปพิมพ์ข้อความไว้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเวลาของเราขอเชิญทุกคนสแกน คิว อาร์ code นี้นะคะ จะมีลิงก์เป็นรายละเอียดต่างๆของโครงการ วัตถุประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินงาน รวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหาที่อาจจะพบในขณะการดำเนินงานค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ใครเอ่ย วิชาการที่จริงใจ ถ้าไม่ใช่มีนาเบอร์สาม ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสามนางสาวฉันศินี
ชัยประสิทธิ์ผลค่ะ